สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นหม้อนะครับ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ ไฮบริดก็คือใช้ได้ทุกเตานะครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าก็ใช้ได้ เพราะตัวนี้เป็นเหล็กด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเดิมนะครับ ที่มันเป็นวาล์วตัวเล็กอยู่ รุ่นใหม่ในตะกร้าเนี่ยคือเป็นวาล์วใหม่แล้ววาล์วใหญ่วาล์วแบบแบตเตอรี่เลย นะครับ ตัวนี้เป็น6 cup นะครับ สะดวกอย่างคือมันใช้ได้ทุกเตานะครับ เตาแม่เหล็กไฟฟ้าคุณก็ใช้ได้ นะครับ แล้วตัวเนี้ย ดูดิ ใส่กาแฟได้เยอะมากนะครับ20 up แน่นอนกาแฟใครต้องการกินกาแฟเข้มนะครับ แล้วตัวนี้นะครับ ตัวปล่อยน้ำขึ้นเนี่ยเล็กมากๆ มันทำให้แรงดันเพิ่มขึ้น อีกนะครับ แล้วตัวเนี้ยนะครับ เป็นตัวของแพงหน่อยแต่คุ้มนะครับ 1,000 นะครับนิดๆแต่คุ้มมากๆนะครับ เพราะตัวนี้ใช้ได้ทุกเตา นะครับ ถ้าซื้อไปใช้ซื้อไปกินเองเฮียว่าคุ้ม เพราะว่ามันหนึ่งครั้งอะได้2แก้ว นะครับ เต็มๆเนี้ยได้2แก้วแน่นอนนะครับแล้วคุ้มมากๆนะครับ ตัวนี้ เป็นวาล์วตัวนี้เป็นวาล์วเก่าอยู่นะครับ แต่ในคลิปในตะกร้าเนี่ยคือวาล์วใหม่ นะครับ กดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ